ง
อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากงานแต่งนี่เนี่ย
<laughs> เบิ่งสุดเลย
<laughs> ชุดสวย
<laughs> เบิ่งสุดหล่นบ่
ชุดสวย
โอ้ข่อยบ่ได้
เมื่อเมื่อนี้เป็นคุณนายนางเงิน
มีคนขับรถให้
อ่ามีมีมีคนขับรถให้
อืม
เออไอ้ไม้ไอ้ไอ้ไอ้ไม้ขับผมวางขับรถให้
น้ำมันแพงๆยังไม่ขี่รถเล่นเฉยอยู่
ให้ ให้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 เอื้อยกับให้แม่นางอันนี้แม่ อันนี้เอื้อย
<laughs> โอ้ยว้าวมาแล้วว่าซั่นบ่ได้เว้าพื้นอยู่ <laughs>
เดี๋ยวเขาไปคอมเมนต์อยู่เด้ออันไอ้ยังก็ไอศครีมไอศครีมลูกจากกับอ่าทุเรียนเมื่อกี้นี่เขาไปคอมเมนต์อยู่
โรงเรียน บ่มีเวลาเบิ่งเฟซเลยก็เลยบ่รู้ว่าความเคลื่อนไหวเลย
เลยซาผ้ากินอ้วนคัก
โอ้ยจะผู้ใดพามันกินบ่กินผู้เดียว
ไม่พอพออีหยังหลอกนะ
ไปหากินผู้เดียวเฉย
มีคนขับรถให้ขี่น้ำมันแพง
คนสวยวันนี้ไปไหนครับเลาะอันมีคนขับรถให้เลาะว่าซั่นเลาะสิเปิดร้านในแฟรนไชส์เนี่ยก็ตำยั่วนะคะตำยั่วย่างย่าง
ตำมั่วตำยั่ว
ตำยั่วตำมัวซื้อแฟรนไชส์เขามา
ขับดีๆพี่ไม่ขับไปต่อเพราะระบอเพราะสร้างเหมือนสร้างสร้างสร้างไปสร้างมาอาบน้ำอยู่ใส่กันยายไม่อย่างเนี่ยอาจารย์ดิชื่อว่าอย่าง
ไอ้ อาบน้ำอยู่ไรอยู่ไสกันยายวันนี้
อยู่ทั้งรถตู้ <laughs> มาเที่ยวต่างจังหวัด มาเที่ยวอุดรธานี เออ อุดรธานีขับเข่งมาสิบโล
สวัสดีครับยายซ่ากับแม่ไก่
ดอกไม้มาให้สาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนจากดอกไม้เป็นโอเอชิสักขวดได้ไหมคะ
<laughs> โอ้ยบ่จือบ่หลาบเนาะ
ผู้บ่าวแกมาบอก
เออ
เจ๊ใคร
ปล่อยมาแล้ว
ข่อยมาแล้ว อุ้ยแกยังไม่ได้หายไปไสเมื่อกี้นี่ ไปเที่ยวภูเก็ตมาโควิดเป็นเหตุสังเกตได้โอ้
เออติดโควิดมานำพี่น้องหากะกักตัวแล้ว
ถึงกักตัวเกือบใจขาดอ้วนขึ้น แขนใหญ่ต้นตาลกับปปาน
ยายซ่าหยังโอ้ยายซ่าโดดโดดงาน
เมาอยู่บ่
อาจารย์
ส่งของติว่าซั่นแม่นค่ะแม่นแม่นมื้อนี้มีพี่น้องมาจากสกลนครมาเบิ่งทำเลเพื่อจะเปิดร้านใหม่นะคะ ก็เลยพาเพิ่นไปเบิ่งไอ้สถานที่
โอ้ไปเห็นเอื้อยดุนเหลื่อมภาพภาพไหมวะ
โอ้ยผู้ชายซื้อให้
โอ้ยยิบหาเลย
<laughs>
เลี้ยวย่ำไหนแม่สิมีผู้ชายซื้อให้คือยายสาวอะ
ผู้ชายซื้อให้
อันพุ่นอันของชายย่ำเดี๋ยวเจ้าสิซื้อสอยข่อยคือสาวผู้ชายซื้อให้
<laughs>
ฮะมาขอมาแต่งเถิน
ไปไสเจ๊ไก่ว่าซั่นเจ๊ไก่ไปนำยายซ่านี่ล่ะ
อยากได้ผัว
เพราะว่าเพิ่นถนัดเพิ่นมีพี่น้องทางนี้หลายก็เลยชวนเพิ่นมานำ
มาเบิ่งม่านเซาให้ญาติพี่น้องไอ้ซ่าเขาเจ้า
มาเบิ่งบ้านเช่า
เขาเจ้าสิมาเปิดร้านตำกับยำ
ตำยำตำยั่วตำมั่วโดย
ก็ถือว่า
ซื้อแฟรนไชส์เขามานะคะซื้อแฟรนไชส์เขามา
ก็ก็ถือว่ายุคโควิดเนี่ยค่าเช่ามันก็ถูกลงอยู่เรื่อยๆหมายถึงว่าค่าเช่า
แต่ว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเขาก็อาจจะขึ้นราคาเนาะ
อ่า สั่งได้เด้อปลารสก็มีหยังก็ปลาแห้งก็ซ่าก็มีเจ๊บองก็มีสั่งได้
ใคร ใครสิใครสิตำ
อิหยัง
ใครสิตำ
ย้านแต่ซ่าบ่แม่นไก่ตำ
คุณยายใครสิตำบอกใครสิตำพี่น้องค่ะพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่
อ่ะ
นี่พาแม่ไก่ไปเที่ยวไสกันครับ
ใส่โควิดเหรอ
โควิดโควิด <laughs> ไปเลาะไปเลาะเบิ่งสถานที่
มาเที่ยว มาเที่ยวต่างจังหวัดเอาเอาเอาพุ่งมาให้ให้ให้ไทยไทยไทยอื่นชม
<laughs> ใจพุ่ง
เอาพุ่งมาให้ไทยอื่นชมโควิดแม่อันนี้ชุดนี่ชุดไปงานแต่งนั่นนี่เขาเอาซองมาให้เสียไหมเขาเอาซองมาให้ได้สามมื้อแล้วเขาเลยบ่เห็นผู้ใดอยู่ว่าซั่นมื้อเช้านี่สี่โมงหยอยเลยโทรมาว่าไอ้ไก่น้องพลอยแต่งงานเด้ว่าซั่น
คิดฮอด หลายอะ <laughs>
ไผอ่ะ
ผู้บ่าวเจ้า
เออมีแต่ว่าคิดฮอดล่ะ
มีแต่ว่าคิดฮอดบ่เห็นมาเที่ยติ
คิดฮอดบ่มาหาจักเทื่อโทรก็บ่โทรแล่นไปขอไปไลฟ์สดกับไอ้ซ่ากันหนีปะนิสัยบ่ดี
ข้อยแซวยายซ่าน้ำน้ำบ่ไหลจ้าว่าซั่น <laughs> โอ้
นิ้วนิ้วทองในจักเดือนแล้วนะทองในจักเดือนแล้ว
<coughs> เมื่อวานเว้าเรื่อง
แม่อยาก อันกับยายสาจะไปงานกำอยู่เด้อ
ก็ไปงานกรรม
ยายไก่เลยเด้อเอาจักเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเลยเนาะเฮาไผไผหยังดีเสียเสียไผหยังดีไปงานกำ
งานกรรมอยู่กรุงเทพบ่
เออจังมาเป่านกหวีดบอกปิ๊บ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 บอกเสื้อแดงหยังเด้
โควิดกะกะทำหยังแม่ไก่บ่ได้จ้า <laughs>
ได้กินแบบโอ้ได้กินโอเอซี่ขาวมันไหวได้มันผิดยี่ห้อเขาบอกว่าต้องกินสีขาวว่าซั่น
บ่
อืมต้องกินเหล้าขาวโอ้ต้องกินโอเอซี่ขาว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนยี่ห้อ
สโลมตะแก้วแรกแรกของเขา
<laughs>
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอกถ้าให้กินเหล้าขาวนั่นมันบ่ตายย้อนโควิดแล้วมันตายย้อนเนี่ย
เสื้อแดงสวย เสื้อแดงสวยเจ๊ไก่
เอามาว่าไปงานแต่งมา
ปาดแวะร้านทองได้หลายแสน <laughs> เลยอ้ายใหม่ <laughs> สองคนบ่ ขาขาซิ่งซับเลยแม่นบ่
<laughs>
โอ้ยมีแต่เส้นหน่อยๆอย่ามาขา
มาขาวมาขาวพุ่งไปจาก
<laughs>
ชีวิตแกนี่นะ
โอ้ยเสือ โอ้ยเสือสั่นใน <laughs> โอ้ยเจ้าก็ได้
เสือสไนอย่างไง
เจ้า เจ้าบ่ใส่
บ้าดีบ่ใส่ยังไงเนี่ยบ่เออมิดชิดอยู่เอาไว้อยู่นี่มาเบิ่งพุ่งนี่
เนาะ เนาะเจ๊ไก่ <laughs> ปาดโซ่ขาอ่อนแล้วคุณแม่ <laughs> หนุ่มสิน้ำลายหยด
อันมันบ่มี
เด้อซั่น
มันบ่มีขาอ่อนตีนิ้วมันมีแต่ขาแก่ไม่รู้เคยเห็นไหมขาแก่ได้ขาแก่
<laughs> เจ๊ไก่กับยายสาย้านโควิดบ่ว่าซั่นโอ้ย เขากลายมาแล้ว
โควิดอะบ่ยานยานตะกักโตอย่างเดียวแล้วขาดไม่ได้ไปใส่มาใส่ไม่ได้เห็นหน้ากันก็ไอ้ซ่าจักเถื่อไอ้ซ่าก็ว่าบ่ยามจักเถื่อ
เอาแต่เสียงไป เสื้อแดงคือเคยออก ช่องอ้ายใหม่แม่นบ่
ไม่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 บ่เคยออกบ่เคยออกเสื้อตัวนี้เพิ่งใส่นี่ล่ะ
บ่
แมน
เพิ่งดาวมาใหม่แม่นบ่
แมนเพิ่งไปเอฟมาใหม่
<laughs>
อันติดโควิดเอฟเสื้อผ้าจนได้ออกตู้ใบหนึ่ง
<laughs>
อันเวลาสิใส่หาเสื้อใส่บ่ได้เคยมีบ่
ไม่มีอะไรจะใส่สิที่เขาลง TikTok
ไม่มีอะไรจะใส่เออใกล้กันลักสิลง
<laughs>
TikTok อะทราบว่า
อ่ะไม่มีอะไรจะใส่
ไม่มีอะไรจะใส่
<laughs>
สามสี่มื้อเนาะติดโควิดห้ามื้อสไปรีดผ้านะรีดอยู่หันนะซาแต่หันยังบ่แล้วอยู่ฮ้อนก็นั่งรีดผ้าขี้คร้านกับกองผ้านอนอยู่นำกัน
วันนี้ว่าจะไปงานแต่งที่หนองบัวลำภู
ไผ
เลยบ่ได้ไปเลย
โควิดมารับนึง
ยาย
ไปงานแต่งน่ะแม่แต่งตัวไว้ทานแล้วนี่
ยายหยังนี่ยายติดงานด่วน <laughs>
เอาไหมครับ
ไป ไปหลังแต่งก็ได้
ตอนแรกมันก็ขับดีดีได้อบักเสียแม่
ว่าไง ว่าจั่งใด
โอ้อยากกินต้มเส้นมาไหม
เอาพ่อบ่อยู่หั้นบ่
ไม่แวะซื้อต้มเส้นร้านนี้นะไหมเขาอยากกินต้มเส้นไหมเอาเงินเดซาซื้อก่อน
ไอ้เดี๋ยวแม่โอนก็ได้แม่โอนก็ได้ส่งหมายเลขบัญชีเข้ามาจักบาท
เสีย
อันตัวนั้นน่ะจ่ายแล้วบ่
เหมือนเสียงกลองไม่แน่น
นี่แม่นี่แม่แวะซื้อต้มเส้นให้คอยนี่นะแม่ป่ะนะ
มันรวมกันแล้วบ่
นี่บ่
เออพี่อยากกินต้มเส้นเอ้าจังคือว่าขี่เข้าไปในร้านเขา
บ่มันรวมกันแล้วบ่วะ
สั่งก็ได้เขามาส่ง
บ่
ต้มเส้นสองถุงก็ได้วะ
อีแฮะ
มีบ่
เออเออเออพันเนาะเออเออเออรวมมาเลยจ้ะส่งหมายเลขบัญชีมา
อ้าวนี่เขาขายอาหารตามสั่งหรือไม่ไม่ดูข้อไปดิน่ะว่ามีต้มเส้นบ่
จ้ะ
อะ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ไปซื้อบ้านเฮาก็ได้ซะ
ไปหาซื้อบ่
เด้ยายเราติดโควิด
ไป
ยายอุด
อีหลง อืม
อิหยัง
ทางเขาบ้านเดอซ่าไหม
โอ้ยบ่แซ่บกูสิตาย
เอาบ่แซ่บก็คิดจะกินต้มเส้นนะ
เอาเอาบ่แซ่บก็กินซะ
ไปคิดหลายมื้อละงานแต่งงานแต่ง
ฮอดไสบัด บอกยายซ่าโทรบ่โทรให้เจ๊ไก่ว่าซั่น
ฮอดกงงานแต่ง อะ
เพิ่นบอกเฮาไลฟ์สดนี่แหละเพิ่นบอกให้เฮาโทรเฮาบ่โทรผู้บ่าวเจ้า
เออซ่าไลฟ์สดแกก็เข้าไปเบิ่งตลอดเลยล่ะ
เออเวลาเธอมาแล้วก็จักเราไปไสนี่แหล้ว
เมียมาพอดี
<laughs> เผลอบ่ได้บ่
ฮะไม่บ่พ่อพ่อไก่มาแล้วเจ้าก็อ่า เจ้าก็อันเมียเจ้ามาพอดีสิบ่
ไอไอขนาดนี้บ่แม่นติดสะใภ้แล้วบ่ยายซั่นอันนี้มันมีอาการหลายแต่สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วแต่ฉีดยาเข็มสามว่าแล้วเซาอยู่
เสียงคอ
เพราะว่ามันกำลังสิดีแน่ก็ไปซีมน้ำโออิชิมันก็เป็นมาอีกคันไข้แน่ก็พักไปสองสามมื้อไข้
เอ้ยซ่าน่ะ แล้วเป็นม้าหน้าโบเอชี
<coughs>
อ่า
ว่าแล้วเราไปกินน้ำโออิชิมันก็เลยบ่เซาจักเที่ยนี่แหละ
เออซ่าต้องนิสัยดีคือไก่เห็นบ่ไก่
<laughs>
ฮักตามมา
เปลี่ยนสีบ่
เออเดี๋ยวเอาบ่เสียเอาแรง
ลงมาของใช้แหน่เจ๊ไก่ว่าซั่นบ่ไปไสเด้อส่งค่ารถมาให้ส่งค่าน้ำมันมา
เจ้ารู้อยู่บ่น้ำมันลิตรเท่าไหร่
อืมซื้อวันก่อนสี่สิบเอ็ดบาทกว่าโอ้ตาย
เห็นบ่เนี่ยได้มาใส่บักเสียขี่รถเสียครับอยู่นี่เห็นบ่วาสนาดีมันแหล
เจ้าป่าไม่ได้มาหนักยายบอกยาย
เสียเขาไปเฮ็ดแพบ่
บ่ได้มาค่ะบ่ได้มา
แม่นเลย
เสียเขาไปเฮ็ดแพไว้จักอันบ่ไปจะกินปลาเขาแม่
สวัส
โอ้ครับครับ
สวัส
นะ
สวัสดีครับแม่ทั้งสอง
ไปเหรอ
คนสวยสวยสสวัสดี
ต้นไม้นี่เขาห่อห่อห่อออกได้เลยบอกว่า
ไหมครับ ส สบายดีไหมครับผม
โอ้
จะ
ยวินน้ำคนขับรถเลย
จะพากันไปไหนนออันนี้
อากาศมันร้อนและคิดเรนนะคะ
มาตัดธุระค่ะมาตัดธุระไป
ไปเที่ยวต่างจังหวัดมา ไปเที่ยวต่างจังหวัด
เจ๊ไก่เจ้าไป
ว่าสั่งว่า
สักลายทางใด <laughs> ก็รู้นะ
นี่เหรอ เห็นเหรอบอเสียไม้มันเอาอันนั้นเพนให้ซื้อๆเห็นมันเฮ็ด YouTube ก็เลยเอาเฮ็ดให้ดูไหมหรือว่าจะก็เลยมันแต้มสีอันนี้ให้ซื้อๆไอซิก้าสามน้องเจมิตายไม่เกรง
พากันไปไสครับพากันมาตัดธุระค่ะ ไปเบิ่งที่สถานที่ขายของขายหยังนี่ล่ะพี่น้อง
อยากเห็นมันตรงมาเป็นไกลกับมัน
ทำเลย ยายซ่า แฮมเบาๆก็อยู่บ้านข้างในนะคะกักโตวอยู่กับเมียเมียติดโควิดสิไปหรือสิกลับยาย
โอ้
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วไปนี่ก็สิไปกินข้าวเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ต้มเสร็จน้ำไม้ต้มเสร็จ
เจ๊ไก่กินน้ำโออิชิ
ใกล้พักค่ะใกล้พักช่วงนี้ใกล้พักกินเขาวก่อนเดี๋ยว
เป็น เป็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวโควิดสิมาหาอีก เดี๋ยวเสี่ยวโควิดมาตีจะซา
สวัสดีจ้าสองสาวไปไหนกันคะ เอฟ ซี ลำปางจ้า มาตัดธุระค่ะไปหาสถานที่ให้พี่น้อง พี่น้องสิมาขายของได้ไปหาสถานที่เพิ่นอันนี้ผู้เพิ่นสันทัดเรื่องเส้นทางก็เลยเชิญเพิ่นไปนำ
พี่น้องหลายค่ะ พี่น้องหลาย
<laughs> ก็เลยเชิญเพิ่นไปนำ
ก็เลยเอาไปนำ
ยายซ่ามื้อใดบุญเดือนสี่วันที่เท่าใดสิฝากทำบุญจ้า
ยี่แปดมีนา
แม่นบ่
เขาว่ายี่แปดนะมีหมอลำอ่ะจริง
เขายกเลิก
เขาคือว่ายกเลิกแล้ว
เอาเป็นยังต้องยกเลย
ยกเลิกเพราะโควิดหลาย
เอาโควิดมันหลาย
อ๋อ
โควิดหลายก็เลย แต่ว่าบุญน่ะมีอยู่แห่ก็มีอยู่ แค่บ่มีมหรสพซื่อๆ
เอาบ่เอาจังถุง
ไปกินนำเจ้าบ่แม่
ตำปลา
บ่แม่กินนำเจ้า
เอาเอาต้มเส้นกับตำปลาไหมเปิดกระจก
นี่เด้
สั่งให้ก่อยเปิดมา
ครับ
เอาตำปลาเผ็ดๆครกนึงกับต้มเส้นในพี่น้ำถุงนึง
แล้วแล้ว เอาอยู่ข้างนั่งเป็นสอง
เอาสองถุงเด้อเอาเลือด เอาเลือดชอบเลือดเลือดเยอะๆ
โอ้ <laughs> ลิ้นแข็ง
เลือดเยอะๆค่ะ
อะ
ชอบเลือดได้ยินไหม
เอาก๋วยเตี๋ยวอยู่สามหมอหม้องอันท่าแคเห็นบ่ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ไหม
มันบ่แซ่บกันไปกินแล้ว
เออไปกินแล้วบ่เข้า
เขาปุ่นพร้อมบ่แซ่บบ่แซ่บเงินอย่างเนี่ยเงินยืมแม่น้องไก่มาใส่นี่ขึ้นแน่เด้อครับยายเอาบักเสียงไปยืมมา
บ่แม่นเขาเลียนแบบบ่แม่นใหม่เดะมันเอาใหม่เขาเอารูปมึงมาลงเขาเอาคอมเมนต์มึงมานี่
เอา
เห็นอยู่บ่
ไอ้ไม้ขยะสังคม ขยะจังได
บ้านยายมีบุญผะเหวดบ่ยายอยู่นี่บ่บ่มีเดะบุญผะเหวดบ่เห็นบ่เห็น
ยืมเงินแม่ เอาไม้จะไปเป็นหนี้ผู้ใด
บ่ได้ไปหนีไผเทื่อนะ
เขาบอกว่า เอ่ออิหยังก็ยืมเงินแม่กะแม่น้องไก่อิหยังยืมเงินแม่น้องไก่มาใส่หนี้
มาใส่นี่ มื้อวานนี่ก็จบด้วย
ขึ้นแน่เด้อ ครับยาย
<coughs>
ผู้ใดผู้ใดเป็นหนี้ผู้ใดวะ
ก็บ่รู้กันสาเหตุมันมาไสเราก็บ่รู้
เงินหลายหลายได้ตอนนี้อยากออกแม่ห้องคืออึง
<laughs> ก็บ่รู้กันสาเหตุเพิ่นได้ข้อมูลมาไสมื้อวานก็นำกันก็นิ่วๆแล้ว แล้วก็พากันแยกย้าย
เสีย เจ้าไปเฮ็ดหยังเจ้าคือเป็นขยะสังคมหนึ่งนั่น
บ่ได้เฮ็ดหยังนะมึง
มันบ่แม่น มันบ่แม่นของมัน เขาเอาภาพมันไป
กะไก่ลูกไงแล้วเขาคือตั้งว่าบักเสียมันขยะสังคมมันไปเฮ็ดหยังมันจะขยะสังคมกับไก่ถามมันอยู่เนี่ย
บ่รู้
มึงไปฉี่แล้วมันรับผิดชอบสบไหม
โอ้
พอจะไปตีให้เขาเลี้ยงแต่ลูกอยู่นี่
เออคันไปก็เอิ้นกูนำ มันในเรื่อง มันต้องเอิ้นกันไปนะเวลากินเราข่อยก็ยังเอิ้นเจ้าเจ้าก็ยังเอิ้นก็เวลาจังสันเจ้าก็ต้องเอิ้นไปนะเข้าใจบ่
โอ้
ครับผม
มันเสียเปรียบแต่ต้องการเฮารถคันเดียวกันบ่ที่นี่
โอ้ ย เป็น
รถข่อยแน่รถเจ้าแน่
เหมารถตู้ไปรถไป
<laughs>
เอาแม่งบ่เฮาต้องจ่ายค่ารีสอร์ทเนาะเฒ่า
เอาเบาะตัวนี้ออกวะ
เจ้า
เอาคนละบ่บ่
เฮากันฉากกันบ่ คอยเอาบ่ตั้งไหนมันดี
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเนี่ยไม้เอาเตียงนอนลงได้เลยปิกนิกก็ได้ปะเพราะเอาหลายๆสั่น
บุญเดือนสี่เขาตีไก่กันทางบ้านยายซ่า บอกยายไก่ไปเบิ่งให้แหน่โอ้ย
ผู้ใด
ผู้ใด
แกบ่มักเรื่องตีไก่เด้อแกมักเรื่องตีคน
<laughs> บุญบ้านใดอันข่าวซาแต่ว่าอัน
อีไก่ขาเขาบ่
<laughs> เออไก่ขาเขาแต่โอ้
เออ ตีแม่งอยู่หน้าห้านกูก็ตีมาแล้ววะ
ย <laughs> ห้ามขนาดลูกมีเรื่องแม่ไปตีให้เด้อจะบอกให้เจ้าอย่าห้ามมีเรื่องกับเราเด็ดขาดเลย
ลูกพ่อ
เสียง
กับลูกเรา
เสียง เสียงดังเสียงดังทั่วประเทศ
มีเรื่องลูกมีเรื่องแม่ไปตีให้เคยมีบ่เจ้าเจ้าเจ้า
ไว้ หน้าโรงพักแล้วตีสอง
<coughs>
สี่บาทเดียวกันโยกตีนใส่เลยแล้วเนาะป้าโทษลูกกูเลี้ยงมากกูบ่เคยตีเคยค่ะ
เออ
จังไหนสิมาย่องหัวลูกกันลงไป
ข่าว ข่าวซาไปห่วยว่ามันบ่ทั่วประเทศเลยนี่โอ้ยก็อุบาทเนาะสะดอก เอ้ยเกินไปละคัด
ดังค่ะ
พอดำพอดีอย่ามามีอย่ามามี
ใส่บักเสียเอาเขามาอีกดู
บ่มีเรื่องกับเรา
กุกไก่ มีรถแห่น้ำ
<coughs> บ่ยาย
ไม่รู้รถแห่จังใดก็ยังบอกว่าเขายกเลิกแม่นบ่เสีย
มีอยู่แห่อยู่แค่แค่บ่มีหมอลำซื่อๆมีการแห่บุญก็มีคือเก่า
แห่อยู่แต่บ่มีหมอลำ เอา ที่เขาไปมัดจำไว้ถ้ายกเลิกซะน้องก็ต้องเสียมัดจำนี้เอ่ย
ก็บ่รู้คือกันอันเรื่องนั้นบ่รู้บ่รู้เลย
แม่นบ่
บ่รู้คือกันแต่ว่าแต่ว่าได้ยินข่าวมาจั่งซี้ล่ะแห่ก็มี
มันมาเหรอยายนี่ของผู้ใดมาลูก
นั่นล่ะกับรู้จักกันอยู่ <laughs>
คนเก่าแล้วตั้งซื้อไม่เหรอ
มื้อแลงก็จัดโออิชิมา
แม่น้ำหามันอยู่ได้บักอันอันเสื้อหูขี้หูด่ากันที่ว่าแม่น่ะเออแม่น้ำหามันเลยแม่ส่งเขาทะเบียนราษฎร์
เสื้อโควิด เออแม่ไก่ บ่รู้ว่าเพิ่นเปลี่ยนอันนี้มาบ่หรือจั่งใดบ่รู้
เออเขาหาบ่เห็น
มันมาแล้วยาย <laughs> กทมร้อนแรงครับยายว่าซั้น
เออ
เห็นอันนี้
โอ้ยเพราะว่าแตะกอทมอีนี่ก็หอนยัง
อาจจะหาหาได้เบิดว่าเป็นไผ
อยู่นี่ก็ร้อนคือกัน
ยาแล้วกูจะไปเก็บเงินอยู่
ข่อยหาแล้วข่อยไปน้ำหอดบ้านของอันเมียบักแฮมนั่นมือนั่นน่ะมันบ่อยู่เสือ
สงกรานต์เขาสิจัดงานบุญบ่บ้าน สา
หาหยัง
บ้าน
หาบักเวนตะไลนั่นล่ะ
บ่รู้คือกันค่ะถ้าเบิ่งก่อน
ข่อยว่ามันบ่แม่นผู้ชายดอกข่อยว่ามันน่าจะเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นอิหยัง
อยากได้ให้แม่ อยากได้ให้แม่
เมื่อที่มันบอกว่าข่อยมีอิหยังกันกับเป็นอิหยังแม่อยากอยากอยากรู้เรื่องใต้สะดือของเจไก่บ่กับบักอะ
นาง มาทวงเอา ติล่ะกล้าบ่
กับบักอิหยังเกาะหมู่เจ้าน่ะแม่
ไม่ได้วะ
กับบักนายน่ะกับบักนายกูยังไม่รู้จักเลยว่าผู้ใดคือบักนายเออ
เจ๊ไก่สิไปเที่ยวกาชาด
ฟ้องเขาเหรอเอาเงินมาซื้อเหล้ากินกับจ้างหมอลำบ่
บ่ปี
ฮะ
ฟ้องเขาเราจะเอาเงินมาซื้อเหล้ากินกับจ้างหมอ
พอแล้วสิเตะปากมันจักปากซื่อๆหรอกสิฟ้องให้หยัง
เนาะ
เว้าบ่แม่นเว้าบ่จริงอะเว้าหาสิแตกเอาเรื่องจริงมาเว้านี่ก็บ่สิบ่ได้ว่าเลยเออ
<laughs> เจ๊ปาก
แม่ไก่คือปิดตะยานคักเนาะ
ศูนย์มันบอกแนวบ่แม่น โควิดเอ้ยมันสิไปว่าแม่หยังกับหยังเรื่องใต้สะดือกับบัดนายกับบักอันหยังเกาะนายหยังอ่อนทั่ว
ออนทัวร์
แต่สึแต่นายกูยังไม่รู้จักอยู่ กูไม่รู้จักเรื่องใต้สะดือหยังเออเงินสมอง อายุเกิดแล้วคนสุนายนั่น <laughs> มันอายุเท่าไหร่นะ
บ่อยู่ในสเปกมันบ่
ไม่ไม่ ไม่นายอ่อนทั่วบูเธออายุเท่าไหร่อะ
อันว่าบ่
สามสิบกว่าปะ
สามสิบแปดห้าสิบเจ็ด
โอ้ยอายุเกินจ้ะ ยี่สิบห้าลงซะใส่กินน่ะ
เอายี่สิบแปดแน่เห็นบ่ก็ได้
ไม่ไม่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าอัพลงได้บ่มันบ่มันขึ้นเลย <laughs> เสียมันเป็น
ว่ากันเห็นได้เลย
ฮะ
ว่าเด็กน้อยประมาณสิบแปดสิบเก้าบ่
ว้ายอยู่ใส่ <laughs> เดี๋ยวก็จะแกถือปากกูยาวเดี๋ยวฟาดเลยเงินไหว
โอ้เนาะ
มาหาว่าเรื่องจริงว่าแตงโมเป็นแต่แซ่บว่ะเฮ้ยเอาบ่ฮะ
โอ้ยจะสิมีแต่เท่าจากไร
ถามเขาว่าบักแตงโมมันหวานมันเย็นบ่เขาไม่ค่าสิตอบว่าไงวะ
จัดไปคุณแม่ สิให้ยายซ่า
เจ๊ไก่ซื้อแกงเซน
ไปประกันให้
เพื่อถุงนึง กุ๊กไก่สิกินใส่ละบัดที่นี่สิซื้อเพื่อไปกินอยู่ไสไปถ่ากินอยู่รีสอร์ทอาสาเด้อ ป้าสิบห้าคุณแม่อุ้ยอาสาเมาเกินนิ้วนิ้วมาแม่ดอก เมาติดตลกลูก แม่ยานอยู่ตำรวจแม่
สิบห้าได้บ่คุณแม่
เออ
เอาเอายี่สิบห้า
สิบห้าไม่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 
เอายี่สิบห้าลงมาเท่านั้น
ยี่สิบห้า
เอ้ยยากขึ้น
บ่พอหอดสามสิบเด้อมาแสบมันเถา
โอ้ที่มันยากเนาะ
เออเพลงไหนได้อะ กับคนมันไม่อยากกินนะ ไผ่อาสานะ
อัน อันนี้รูปยังนี่
อ่ะไม่รู้นี่ เอาไปเอาไปคนมากวนตีนเมื่อกี้เนี่ยนะบอกเสียไม่อะไหม
แล้วไปแล้วแล้วยานแล้ว
อ่ะ
เจอนิ้วๆกับไกลเข้าไปแล้วไปอาลาดแล้ว ห้าสิบได้บ่
<laughs> หาเสียวเลยบ่จ้าไม่
ห้าสิบประสบการณ์อะไรก็เอาลงไปยัง
ไก่ก็บอก ไก่ก็บ่เคยเหรอเธอหาสิบแต่ครั้งแรกในชีวิตบ่เหรอ
ประสบมีประสบการณ์พิจารณาพิเศษวะ
ฮะ เอาจกของมันออกมา อันลูกบังโง่บ่ไหนคือหลานบังโง่ไหนล่ะ
เท่าไหร่
ผู้ใดผู้ใด ผู้ใดปลูก
บาทที่ห้าบาทห้าบาทสิบบาทก็เอาไปกินได้เลย
ปลอดสารแท้อันน้อยนิดหน่อยเท่าไหร่
เนาะ จักบาท
เออ จักบาทน่ะจักบาท เอาบะม่วงมันหน่วยหนึ่งสิบบาทเก้าบาทก็ได้ปะเออ
โอ้ยภาษาขึ้น
เอามาสองหน่วยก็ได้
โอ้ย
แถมน้อยนิดหน่อยก็ได้
จะแดกเบิดบ่ล่ะนี่
แดกไม่ไว้ก็เอาไปเถอะ
เจ๊ไก่
จ๊ะ
หมาชื่อว่าจั่งใด
หมูกรอบ
โอ้ยมันอยากนำหมาอีกแล้ว
หมูกรอบบอสบายเมื่อกี้นี่
สบายดีสบายดีค่ะ อ่าอีกสามสิบปี
ยกมาดิเลยลูกยกมาเนี่ย
ตายคุ้มบ่น้อแปดสิบ สิได้บ่อยู่ดน
สอง
<laughs>
เอามาเลยลูกนี่ยกมาใส่รถมา
เรางงใส่แล้วหลายเรางง โอ้ย มันพ่อบ่เงินเขา
อ๋อหมึกนู้นเลยละสิบบาทน้อยๆนะแถม
โอ้ย
เข้าใจบ่ อู้
ข่อยสอนเจไก่หลายยายสา
ยาซ่า ยาซ่าละ
แทกดูแทกดูอั่นแทกดูบักโม่กับบักโม่แล้วก็บักโม่น่ะได้ใหญ่กว่ากัน
โอ้เสียพวกเนี่ย
แทกกันมึงนู่นนั่น
ป้าเด้อซ่า ไม่คือฝรั่งบ่อะไรนะที่มันใหญ่ๆอ่ะแม่เฒ่าที่มันมันมาหอด
หน่วยหน่วยนี่เอาไปทิมได้หน่วยนี่เอากินหน่วยไง
โอ
กินโลดบ่เสียมันถึงแสบแล้วเฒ่ามันหอมมันหวานมันอาจจะถือน้ำหอมข่อยพวกเมื่อเช้านี่ก็ใส่น้ำหอมอยู่
้ โอ้เอามาจากไหนเอามาจากภูเก็ตบ่
บักโม่เขาเพื่อนเพิ่งเด็ดมากเลยเหี่ยวไว้เนาะ
เจ้าก็ได้หาที่ดีแล้วนะ มันข่อยสิย่านล่ะคะพวกสันเวียงซ้ายเวียงขวาอยู่
มาตรวจพวกครับ
คนยังบ่มีผัวอยู่
สวัสดีครับยายทั้งสองคน <laughs> สบายดีค่ะสบายดี
เอามัน ภาษามีตุ้มหูละเริ่มเริ่มจะเป็นอยากซื้อตุ้มหูเคยซาเลย
เขาใส่ช่วงนี้ใส่ตัดน้อยๆบ่ใส่นี่ มันตายไวแล้วเลยใส่อันนี้น้อย
ของไก่อะถ้าสมมติว่าไก่ใส่จากนิดนิดนิดแบบมันหายดูอะแม่ภาษาวันนี้
มันเหียดูคือว่าหั่นล่ะ
เออประเทศนี้ค่ะเราสิไปซื้อท้องมันกับแพงมันบ่มันต้องเบิ่งสบู่มันยาดูมัน
โอ้ยมันเหียดูจ้า
มันบ่คุ้มคันใส่อันอื่นมันกับมันมันก็บ่ดีคันสิเที่ยวใส่
หมาเจ้ามันกัดคนบ่เจ๊ไก่
เที่ยวถอดมันมันก็บ่ดี
หวัดดีน้องสาวทั้งสองว่าซั่นสวัสดีค่ะภาษาอังกฤษอ่านบ่ได้ค่ะ
พากันปึกค่ะกันอ่าน
โอ้ โอ้บ่แม่นภาษาอังกฤษภาษาไทยสวัสดีค่ะจำได้อยู่ค่ะจำได้
แกแกอ่านได้แต่ไอแคนกันละ
เดี๋ยวบอกม่วงสุกสิไปอยู่เด้อปีนี้เด้อไปเด้อเออพี่ วันที่ยี่สิบเก้าเด้อยี่สิบเก้าหนูสิไปอยู่ หนูสิพายายเราป่าไปแล้วเพราะว่าครบกำหนดเลย ครบกำหนดหมอนัดแล้วยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าเพื่อได้
ขึ้นค่านยอนซาดิล่ะมิตรว่าสิพาเฮาไปนั่นพาเฮาไป
เพื่อเพื่อได้อาศัยใบบุญอีกเด้อคุณพี่เด้อได้แจ้งไปเด้อยี่สิบเก้าค่ะ ฮอดไสแล้วยายซ่า
หอดน้องไง
อีกประมาณหนึ่งกิโลจะฮอดรีสอร์ทแล้วนะคะ
หอดหอดบ้านดกใหญ่แล้วหอด
เดี๋ยวจะเอาไอ้เดี๋ยวจะเอาเจ๊ไก่ไปทิมไว้รีสอร์ทแล้วก็
บักม่วงมันหวานบ่เนี่ยยาย
โอ้บ่บ่เป็นไรบ่ต้องมาเป็น
ของยายนี่ก็บ่หวานเนี่ยก็เคยซื้อแล้วโบมแบบนั่นบ่
บ่ได้แม่ แม่ไก่แม่ไก่เจ้าอย่าไปซ่อนซ่อนหยัง
สอน
เนาะ
รองเท้าอยู่รีสอร์ทเทศาเด้อเอาคือว่าสันแม่ไก
อยู่รีสอร์ท <laughs> พอเมื่อวานนะบอกว่าลูกไผ่เสียงเกิบอะนะ
เจ้าไปเสียงเกิดมันยัง
เอาลูกไผ่มานอนนำลูกชายเสียงเกิบเนาะ
เอาโควิดมอหยังเลยเอานี่กัน
เสียงเกิบอยู่อยู่ประมาณจักมื้อบ่นี่
มันสิอยากอายหาสิแตกหยัง
เอาก็เว้าขึ้นอย่าเว้าแรงลูกชายสิได้ยิน <laughs> อย่าเว้าแรงลูกชายสิได้ยิน
เอาด่าแม่ย่าก็อยากอายแน่ล่ะเนาะ
สร้างเฮ็ดไปหัวเนาะแม่กะอีหยังโควิดเธอพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ถูกบอกอีแม่ดู
สร้างเฮ็ดไปหัวเนาะ
เอาผู้ใดเขาก็ฮู้แล้วว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเขาก็บ่ได้เว้าให้เขาเขาสิมาอยู่นำกันอยู่นั่นนี่เสียงหาสิแตก
แม่น
เขาสิยังแน่ล่ะบ่แม่นเอา
โอ
เออก็ข่อยก็เว้าถึงเนี่ยเสียงหาสิแตกติเกิบแม่นบ่เงินหลาย
้ โอหยังนี่โอ
<laughs> เสียงเกิบ
โอหยัง
ห้าสิบอีหยังเนี่ย
โอหยังนี่
แต่ซะห้าสิบอีหยังเนาะ
โอนี่มันบักโมแตงโม
ฮะ
โอนี่มันบักแตงโม <laughs> เก่งเก่งเก่ง
หมายถึงเอาบักโมใส่นมเหรอก็เวียนใช่ไหมเออให้บักเสียมันน้ำลายเหยไง
เออ เออ โอนี่บักแตงโมนะประเภทอะนะโอนี่บักแตงโมนะ
เสียเพราะว่าบอกแตงโมหน่อยนี่จะมันสิทั้งแสบทั้งหวานทั้งหอมเนี่ยโตบ่เชื่อนะเจ้าเจ้าลองกินมั้งเสื้อหัวโลด
โอ้
เออ
มีคนกินอยู่
หรอ
อืม
อยู่น้ำบักสาว
ห้าสิบ เนี่ยห้าสิบทำให้เจ๊ไก่อย่างนี้
ค้างใดคือกันแม่อยู่บ่มาลองดู
โอ้
ค้างใดยี่ลีอยู่บ่จ้าน้องสาวหมายถึงเงือซาจะไปหาเราเหรอ
เออ จ้าน้องสาวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ
คอยมาเสื้อดอกเด้อหาซีเพนในไกลค้างใดน่ะต้องมาเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าเดี๋ยวหนูจะเอาของฝากไปฝากคุณพี่อยู่เด้อเดี๋ยวถ้าคุณพี่บ่มาโรงพยาบาลกะเดี๋ยวหนูฝากไว้อยู่อันนั้นก็ได้
อ๋อที่เขาไปขอนแก่นเหรอประสาทใช่ไหม
เออเออเออ
เออ
เพราะว่ายิบเก้าจะพายายเดี๋ยวก่อนไปหา
ไปกับวินโดว์น่ะ
พาเพิ่นไปหาหมอ
หมาน้ำยานผู้ใดแบบนี้ไหม
ไปแล้ว
มาไหนเขามาอยู่เลย
ฮะ
ไอ้อยู่ไปเมืองมันนมหมา
ไม่มันมันเพิ่งคลอดลูกได้ในทำนองมันยานสิไปว่า
เอาโทรศัพท์ไปให้เจ๊ไก่อ่าน
เอา เอาออกเอาออกน้ำกันตัวนี้
ไผออก
คอมเมนต์แน่
ออกวินล่าอีวินล่าคาเฟ่
ออกยัง
หมดแล้ว
ถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ถึงเป้าหมายแล้ว
โอ้หอมเต็มเส้นผัก
ลงไปลงไป เอาวิลล่า
วิลล่าคาเฟ่มาเลยหอดแล้วจ้า
เอาอ้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนมาก่อนเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ล่ะ
ไม่บุกมุนไว้นั่นไปใส่วะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ บุกมุนไว้ข่อยยัดใส่นมไปใส่
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่โอ้ย
เอามันก็ไม่เห็นนะซ่า
เอา
บักมดอีกวันนึงน่ะแม่
อ้าวหมกโม่หายลึกลับแล้วบัด
เอาที่แกยัดใส่นมไปแม่
อ้าวมันอยู่ในนมบ่
บ้าแกเอาออกแล้วบักเสียมันตกบ่เสีย
เหลว
มันตกลงข้างล่างบ่
บ่น้ำสิไหลพุ่นบ่
โอ้ย
โอ้ยจะมันยักน้ำบักแตงหมู
บักมดมันแจกกันแถม
ว่ามันไปข่มขู่น้ำเขาบ่เนาะ บ้าบ่
อันอาจจะใช่เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
เนี่ย
ถ่ายคลิปให้
เดี๋ยวซ้ำนี่กันนะเดี๋ยวเขาไปจัดการกินข้าวเที่ยงกันเด้อเพราะว่าว่าได้กินข้าวเที่ยงอยู่เอาบ๊ายบายค่ะเจอกัน คลิปหน้าไปคอมเมนต์หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้จบกันนะ คู่ซี คู่ชี้แต่ไว้น่ารัก <laughs> นะอ่านคอมเมนต์ให้จบกันเด้อยินดีรับใช้ค่ะโอ้ยคุณพี่จะว่าแบบนั้น <laughs> ไปอาศัยบุญบารมี <laughs> ต้องทดลองงานก่อนติดคุณแม่ <laughs> เจ๊ไก่อายนม ไปแน่เจ จะไม่เอาลูกไปไว้สถานสงเคราะห์โอ้ ลูกตัวเองเลี้ยงยังลูกลูก ข้าเจ้าอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาซ้ำนี้กันนะเดี๋ยวยายซ่ากินข้าวเที่ยงกันเด้อยายซ่าวันกินข้าวเที่ยงอยู่ อ่าบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ
ส่งมาให้อย่างดี